โอเคครับก็ในคลิปนี้อาจจะพูดแบบไม่ชัดนะครับเพราะว่าในคลิปนี้ผมมาพากย์ที่หลังนะครับในตอนนี้นะเดี๋ยวก็ไปดูนะครับว่าในคลิปนี้จะพูดชัดหรือไม่ชัดโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะผู้ชมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วนะครับโอ้โหโอเคครับก็ในวันนี้นะครับเรียกได้ว่ามี spoil ใหม่ขึ้นมานะคุณผู้ชมนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นอะไรนะคุณผู้ชมนะครับซึ่งมันเป็นรูปโปรไฟล์อันใหม่นะครับซึ่งผมหวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้นี่นะครับน่าจะไม่ได้เห็นกันนะเพราะว่ามันก็น่าจะเพิ่งปล่อยมาไม่นานนี้นะคุณผู้ชมนะครับโอเคนะครับนั่นก็คือนี่เลยนะคุณผู้ชมนะครับโอเคก็เพิ่งผ่านวาเลนไทน์มาสักพักนึงแล้วใช่ไหมก็นี่นะครับหวังว่าน่าจะเป็น เกี่ยวกับวาเลนไทน์หรือเปล่านะคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเขาเขียนว่า working on a special event made for love นะคุณผู้ชมนะครับผม นะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ hopefully release soon นะครับเขาบอกว่าจะปล่อยในเร็วนี้ด้วยนะครับโอ้โหแล้วกูเจ็บปากอยู่จะมาปล่อยทำเฮียอะไรตอนนี้ครับเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ยมาเรามาแปลกันนะครับเขาบอกว่าฉันทำอัปเดตนี้พิเศษเพื่อมาเฉพาะวันวาเลนไทน์เท่านั้นนะครับเหมือนกับแบบทำมาแล้วแบบจะปล่อยในเร็วนี้ด้วยนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าโคตรดีอันนี้และก็แน่นอนเลยครับว่ากูบอกก่อนเลยนะครับว่าอัปเดตวันวาเลนไทน์นี้ไม่ได้มาแค่Blox Fruits นะมี King Legacy ด้วยนะครับแต่ว่า King Legacy นั้นเดี๋ยวพี่ค่อยบอกอีกทีว่ามันเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าตอนนี้เอา Blox Fruits ก่อนนะครับซึ่ง อันนี้เป็นรูปโปรไฟล์ใหม่แล้วมีเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบเป็นแบบ secret เล็กๆน้อยๆครับเขียนคำว่ากิจไว้ด้วยครับคุณผู้ชมกิจนี่คือเป็นยูทูบเบอร์นะคุณผู้ชมนะครับยูทูบเบอร์ของชาวต่างชาตินะครับผมโอเคแล้วข้างหลังนี่เป็นอะไรครับเนี่ยข้างหลังมันดูเหมือนกับเป็นอะไรสักอย่างเป็นผล love หรือเปล่าหรือว่าเป็น กำ Awakening หรือเปล่าวะเพราะว่ามันดูเป็นเส้นๆนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับรูปข้างหลังนี้แต่มันดูเป็นสีชมพูแบบแดงๆเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะน่าเป็นสีชมพูที่มันแบบน่าจะเป็นอะไรสักอย่างแหละนะคุณผู้ชมก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็น Love Love V2 แบบ Love Love Awakening หรือเปล่าอะไรมานี้นะคุณผู้ชมนะครับก็เราอัปเดตนี้เรามารอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ผมแบบเจ็บมากๆเลยโอเคนี่นะคุณผู้ชมนะครับก็นี่เลยนะครับวันนี้คือเป็น artist นะคุณผู้ชมแบบ artist โอ้กูพูดผิดว่ากูเจ็บมากโอเคนี่นะครับบอกว่าวันวาเลนไทน์ดีนะ Check out my new icon for Blox Fruits นะครับ I'm a day late but here it is นะคุณผู้ชมนะครับ Commission by Blox Fruits นะคุณผู้ชมนะครับนี่เลยว้าวอันนี้คือรูปเต็มๆนะเหมือนจะเป็นแบบความรักแบบ อันสดใส ว้าวสุดยอดไปเลยนะคุณผู้ชมนะครับแบบนี้นะฮะนี่จะเป็นไอคอนตัวเต็มนะครับเหมือนพี่แกทำการต่อยอะไรบางอย่างนะคุณผู้ชมนะครับแบบนี้ต่อยด้วยความรักนะคุณผู้ชมนะครับแล้วข้างหลังนี้น่าจะเป็นผล love หรือเปล่าวะน่าจะเป็นผล love แหละนะคุณผู้ชมว่ามันมีหัวใจนะอาจจะเป็นธีมของเขาก็ได้นะคุณผู้ชมก็ต้องรอดูครับก็จะมานี้นะคุณผู้ชมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับในคลิปหน้าก็อาจจะพูดแบบปกติได้แล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้อาจจะพูดแบบไม่ปกติหน่อยเพราะว่ามันพูดไปมันก็เจ็บไปนะคุณผู้ชมนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย see you again ครับ
初めて剣を交わすの戸惑う僕に近づく。